ต่อเรื่องของ สติปัฏฐานสี่นะ โดยเฉพาะในหมวดของกายานุปัสสนา สติปัฏฐานนะ คือก็ตามดูตามรู้ อาการของกายเนี่ยนะ ท่านก็แบ่งไว้หลายหมวดนะที่เรียกว่าบัพพะบัพพะนะ นะ หมวดแรกก็คืออานาปานะบัพพะก็คือหมวดที่เกี่ยวกับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะนะ หรือจะบอกว่าลมหายใจออกหรือลมหายใจเข้าก็ได้นะแปลได้สองอย่าง ในพระวินัยแปลอานะว่าหายใจออก ในพระสูตรแปลอานะว่าหายใจเข้าอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นต้น นะแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะนะ ประเด็นอยู่ที่รู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองรู้ไหมว่ากำลังหายใจออกกำลังหายใจเข้าอย่างนั้น นะ เคยย้ำอยู่หลายครั้งว่า นะพุทธเจ้า นะให้ พระไปอยู่ในป่านะ ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีนะ อยู่ในเรือนว่างหรือเรือนร้างนะ สุญญาคาโลเนี่ยนะ สุญญา คาระเนี่ยนะฮะ นะสุญญาคารอาคารว่างๆนะพูดง่ายๆนะท่านก็แปลว่าอาคารร้างอาคารว่าง พูดง่ายๆคือไม่มีใครมาคลุกคลีวุ่นวายอยู่คนเดียวเงียบๆเงี้ยนะ นะอยู่ตรงไหนก็ได้เงียบๆนั่งคูบัลลังก์งอขาเข้ามานะอุชุงกายังนะตั้งกายให้ตรงเนี่ยนะ นะแล้วก็ดำรงสติไว้คือมีสติรู้สึกตัวอยู่ในปัจจุบันขณะเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าคือปัจจุบันขณะ อย่าไปแปลว่าเอาสติไว้ตรงหน้าผาก นะเดี๋ยวก็ปวดหัวตายนะสำหรับบางคนทำอย่างนั้นไม่ได้ นะก็คือรู้ ในปัจจุบันขณะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น นะ มีสำนวนหนึ่งที่ ท่านยกขึ้นมาคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ นะ ทุกหัวข้อเลยจะมีคำว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้นะ อิทะภิกขเวภิกขุนะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกขุอันว่าภิกษุอิทะนะแล้วก็โยกคำว่าธรรมวินัยเยเข้ามา ในธรรมวินัยนี้นะ นะธรรมวินัยนี้และธรรมวินัยไหนนะ นะอันนี้ก็ต้องสำรวจตรวจสอบดูตัวเองว่าอันนี้อาจจะสอนพระนะเพราะแสดงธรรมแก่พระแต่ว่าโยม ที่นำไปปฏิบัติการเดียวกันนะ ภิกษุนี่มีอยู่สองความหมายนะผู้ขออย่างหนึ่ง ผู้ภาษาชาวบ้านคือไปขอข้าวชาวบ้านเขากินนะฮะ นะกับความหมายอย่างหนึ่งก็คือผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อันนี้เป็นความหมายใหม่ที่ท่านนำมาตีความ มาอธิบายความกันนะ โดยพระอัฏฐาจารย์ แต่แต่ความหมายเดิมก็คือผู้ขอนั่นแหละ นะมันบ่งบอกให้รู้ว่า นะชีวิตของพระเนี่ย ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรกว่าชาวบ้านนะเรายังต้องขอชาวบ้านเขากินอยู่นะ นะอย่าไปคิดว่าตัวเองประเสริฐเลิศเลออะไรมากกว่าชาวบ้านเขา นะจะประเสริฐหรือไม่ประเสริฐก็เป็นของเฉพาะตนนะชีวิตพระนี่ต้องเกี่ยวเนื่องกับชาวบ้านนะ นะต้องพึ่งพาอาศัยชาวบ้านนะชาวบ้านก็พึ่งพาอาศัยพระ นะชาวบ้านก็ให้อาหารทางกายแก่พระนะพระก็ให้อาหารทางจิตวิญญาณแก่ ญาติโยมนะ ในบวชมาแล้วก็มานั่งโง่ๆอยู่ นะ ไม่ได้แนะนำสั่งสอนญาติโยมเลยนะ บวชแม้ไม่มีประโยชน์นะก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างนี้นะ นะ อันนี้ความหมายอย่างแรกนะ นี่เมื่อพระนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเรียบร้อยแล้ว นะ เธอเป็นผู้มีสติหายใจเข้าหายใจออกอยู่ นะ มันระลึกรู้อยู่ว่ากำลังหายใจเข้าอยู่นะกำลังหายใจออกอยู่นะ นะ ทีนี้ในหมวดต่อไปก็จะ ตั้งแต่หมวดที่หนึ่งเป็นต้นไปเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัด ปชานาติรู้ทั่วถึงนะ ชานะแปลว่ารู้ นะ ปะนะแปลว่าทั่ว นะ รู้ชัดก็ได้แปลว่าชัดแปลว่าทั่วนี่นะ รู้ว่ากำลังหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่ากำลังหายใจออกยาวนะ นะอันนี้คือความหมายง่ายๆอย่างนี้แค่นี้เลย นะโดยเฉพาะหมวดของกายเวทนาจิตสามหมวดเนี่ยนะ กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาในสติปัฏฐานนะท่านถือว่า เป็นฝ่ายของสมถกรรมฐานนะเพราะฉะนั้นในอานาปานสติ อานาปานบัพพะเนี่ยท่านจะอธิบายไว้แค่แค่สี่หมวดแค่สี่หัวข้อแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปดูในอานาปานสติสูตรจะอธิบายไปถึงสิบหกฐานหรือสิบหกหัวข้ออันนั้นอธิบายทั้งเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาไปด้วยกัน นะสังเกตดูนะ พอหัวข้อที่สองก็คือเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น นะ ไอ้คำว่าเรามาจากไหนอ่ะ มาจากคำว่าปัสสสามินะปัสสสามีตินะปัสสสามินะ นะ นะไอ้ตัวมิเนี่ยมันบ่งบอกให้รู้ว่า ประธานของประโยคนี้ก็คืออหังที่แปลว่าเราเราเราเนี่ยนะ นะ อันนี้เป็นเรื่องของ นะสมถะใช่ไหมยังมีมีเรามีเขาอยู่อย่างนี้นะ นะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าขณะที่หายใจเข้าหายใจออกอยู่นั้นก็ให้รู้ชัดตามความเป็นจริง นะอย่างที่มันเป็นอย่าไปบังคับลมหายใจ อยากให้มันยาวอยากให้มันละเอียดอะไรไม่จำเป็น รู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่ ทีนี้พอหมวดต่อมา ท่านใช้ข้อที่สามเนี่ยท่านใช้คำว่าสัพพกายะปฏิสังเวที นะย่อมศึกษาว่าสิกขตินะไม่ใช่รู้ชัดแล้ว นะ สิกขติตัวเนี้ยท่านมาแปลว่าพิจารณาว่า นะย่อมกำหนดรู้ว่าอะไรเงี้ยนะแต่ความหมายตรงๆสิกขะแปลว่าแปลว่าศึกษาเนี่ยนะตรงๆย่อมศึกษาศึกษาแปลว่าอะไรก็แปลว่าสังเกตเรียนรู้ทำความเข้าใจกับมันนะ แอบดูมัน นะนี่คือสิกขติ นะ สัพพกายะปฏิสังเวที นะ นะท่านก็แปล อะไรไว้เยอะแยะไปหมดนะฮะ ท่านมักนิยมแปลว่ากองลมทั้งปวงนะนะ ในพระไตรปิฎกท่านจะแปลไว้อย่างนั้นแต่พอไปดูศัพท์มันมีคำว่ากองลมอยู่ตรงไหนมันมีแต่คำว่าสัพพกายะที่แปลว่ากายทั้งปวง นะอันนี้มันบ่งบอกถึงอะไร ถึงสัมปชัญญะที่จะเกิดขึ้นละ นะ เพราะฉะนั้นสองข้อแรกเนี่ยมีสติเข้าไปเลือกรู้ลมหายใจเข้าออก อยู่พอข้อที่สามเนี่ยมีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมไปด้วยก็คือรู้อะไร นะ รู้กายทั้งหมดเลยนะ มันกองลมก็คือ นะลมหายใจก็ผ่านเข้าไปทั่วร่างกายนั่นแหละมันนะออกซิเจนทั้งหลายนะมันไปหล่อเลี้ยง นะทุกอนูของร่างกายนี้นะไม่ใช่ผ่านเฉพาะรูจมูกแค่นั้นนะมันก็รู้ อาการของกายทั้งหมดเลยนะ นะไม่ว่าจะหายใจเข้าหรือหายใจออกเพราะฉะนั้นหมวดนี้ก็บอกให้รู้ว่ารู้สองอย่างพร้อมกันนะคือรู้กายทั้งหมดด้วย แล้วก็รู้ลมหายใจที่กำลังเข้าลมหายใจที่กำลังออกอยู่ด้วย นะ นี่คือหมวดที่สาม ส่วนพอหมวดที่สี่ท่านใช้คำว่าปัสสัมพยัง ปัสสัมพยะตัวนี้นะ นะแปลได้หลายความหมายแปลว่าบรรเทาแปลว่าระงับแปลว่าสงบแปลว่าเงียบ นะ แต่ภาษาอังกฤษท่านก็ใช้คำว่า to calm down นะ quiet อะไรเงี้ย นะก็คือให้มันสงบระงับลงทีนี้เมื่อรู้ กายทั้งปวงอยู่นะฮะเดียวกันก็สังเกตลมหายใจเนี่ย อาการที่จะเข้าไปเพ่งลมหายใจมันก็เกิดไม่ได้ หลายคนที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเพ่งลมไหม ดูไปดูมาแล้วมันปวดหัวหัวมันตึงไปหมดไหล่ตึงปวดต้นคอนี่แปลว่ามันได้เพ่งลมหายใจ นะทีนี้ถ้าเรารู้กายทั้งปวงอยู่ด้วยนะเดียวกันก็รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วยนะ อาการเพ่งมันก็จะเบาลงไป นะจะรู้สึกผ่อนคลายนะกายก็สงบระงับลงไปนะ นะ นี่คือหมวดที่สี่นะจากบรรเทาสิ่งที่ปรุงแต่งกายนะกายสังขารกายสังขารเนี่ยคือปรุงแต่งกาย นะแล้วอะไรปรุงแต่งกายแล้วก็ลมหายใจนั่นแหละปรุงแต่งกายอยู่อันนี้ก็เลยแปลอธิบายความเอาไว้ว่า นะย่อมศึกษาว่าจากบรรเราจากบรรเทาสิ่งที่ปรุงแต่งกายนะ นะแต่ไม่ได้ยกประธานขึ้นมาแต่เป็นที่รู้กันนะ นะก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นเอง บรรเทาคืออะไรคือทำให้ รู้สึกว่าลมหายใจมันผ่อนคลายลงไปนะไม่เกร็งไม่เพ่งไม่ฝืนธรรมชาติไปก็เป็นไปอย่างนี้นะท่านยกมาแค่นี้นะสี่หมวดแค่นี้ นะสี่หัวข้อแค่นี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปรียบตัดเปรียบเทียบไว้ว่าเหมือนช่างกลึงกับลูกมือในช่างกลึง กำลังกลึงไม้อย่างนี้นะฮะ ลูกมือจะคอยดึงเชือกชักเชือกนะ นะขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายให้ ไอ้ตัวเหล็กที่มันจะเข้าไปขูดกับเนื้อไม้เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นะช่างกลึงก็เป็นคนที่ดันไม้เข้าไป นะ หรือไม่ใช่ดันไม้ดันเหล็กเข้าไปนะฮะ นะตัวกลึงตัวเชือกเนี่ยมันจะมัดอยู่ที่ไม้ให้ไม้หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่สมัยก่อนนะไม่ได้มีมอเตอร์แบบเดี๋ยวนี้นะ นะเพราะฉะนั้นช่างไม้ก็จะยืดเหล็กเข้าไป ขูดเนื้อไม้เป็นรูปทรง แล้วแต่จะให้เป็นรูปทรงอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อชักเชือกกลึงยาวเขาก็รู้ชัดว่ากำลังชักเชือกกลึงยาวชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าชักเชือกกลึงสั้น นะ ที่จริงแล้วมีบทสรุปที่ยาวกว่านี้ก็คือ นะรู้ภายในรู้ภายนอกอะไรที่เราสวดกันอยู่แต่ว่า มันจะมีประโยค มีเนื้อหาที่มันสรุปอย่างเงี้ยอยู่ทุกหัวข้อเลยก็เลยไม่ได้ยกมาไว้จะยกมาไว้ในอันสุดท้ายของกายานุปัสสนานะ นะอันนี้คือการรู้ กายตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นลมหายใจนี่ก็ถือว่าเป็นกายส่วนหนึ่ง นะเพราะว่าเกิดจาก นะตัว นะวายโยธาตุนะที่มีจิตเป็นตัวสั่งก็เรียกว่าจิตตชวายโยธาตุเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูว่าถ้าลมหายใจเรา สบายเบาละเอียดนั่นแปลว่าใจมันสบายแต่ถ้าใจมันขุ่นมัวเนี่ยลมหายใจก็จะหยาบหยาบ นะมันพูดง่ายๆคือรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่นี่แหละนะหายใจเข้าหายใจออกดูเฉยๆนี่แหละ นะ นี่พอดูไปดูไปมันจะค่อยๆสงบระงับลงไปเองนะ มาอาจจะดูแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นอะไรเงี้ยแต่พอดูไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าจะรู้สึกผ่อนคลายเบาสบาย มากขึ้นจนกระทั่ง ก่อให้เกิด อย่างอื่นตามมานะอีกเยอะแยะไปหมดอานาปานสตินี่ เป็นกรรมฐานพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ คนโง่ก็ภาวนาใช้ภาวนาได้คนฉลาดก็ใช้ภาวนาได้นะ คนระดับกลางๆทั่วไปก็ใช้ภาวนาได้จะปัญญามากปัญญาน้อยใช้ได้หมดเลยนะ นะ อย่างเช่นพวกวิตกจริตนะพวกโมหะจริตใช้ได้หมดนะฮะหรือจะเป็นพุทธิจริตได้ใช้ได้หมดถ้าไปดูใน กรรมฐานสี่สิบกองนะ นะทีนี้มาดูหัวข้อที่สองก็คืออิริยาบถปัปพะนะ ปุณะจะปรังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง นะถ้าแปลความหมายแบบมนุษย์มนารู้เรื่องก็คือดูก่อนภิกษุทั้งหลายทำอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยนะปุณณจะปรัง ทำอย่างนี้ก็ได้นะถ้ามันดูลมหายใจไม่ได้ดูอะไรดีอ่ะ ขณะที่เราไม่ได้นั่ง คูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ไม่ได้อยู่คนเดียวเงียบๆอะไรเงี้ยก็ให้รู้อิริยาบถใหญ่ นะอันนี้ไม่เห็นจะต้องนั่งเห็นไหมล่ะเดินก็ รู้ชัดว่านะประชานาติรู้ชัดว่ากำลังยืนเดินนั่งนอนแค่นี้เองนะหมวดที่สองอิริยาบถบัพพะ หรือเธอตั้งกายไว้ด้วยอาการอย่างอย่างไรก็รู้ชัดอาการอย่างนั้นแค่นั้นเอง ตั้งกายไว้เช่นตะแคงเอียง เอี้ยวตัวอะไรก็แล้วแต่นะ ร่างกายดำรงอยู่ยังไงก็รู้ชัดอย่างนั้น ตรงๆซื่อๆง่ายๆแค่นี้เองนี่คือรู้อิริยาบถใหญ่ ส่วนอิริยาบถย่อยก็คือหัวข้อที่สามคือสัมปชัญญะบัพพะ นะ ปุณณะจะปรังขึ้นมาอย่างนี้ทุกหัวข้อเลยนะเอาละทำอย่างนี้ก็ได้นะก็คือ ให้ทำความรู้สึกตัวหมวดที่สามเป็นสัมปชัญญะหัวข้อที่เกี่ยวกับการฝึกสัมปชัญญะโดยตรงก็คือการ รู้ตัวทั่วพร้อมนะฮะท่านใช้ศัพท์ว่าสัมปชานการีแปลว่า กระทำ นะกระทำความรู้สึกตัว นะ ทำความรู้พร้อมอ่ะสัมมันแปลว่าพร้อม นะปะแปลว่าทั่วนะสังแปลว่าพร้อมปะแปลว่าทั่วชาแปลว่ารู้นะ กระเนี่ยแปลว่ากระทำนะ ทำความรู้ตัวทั่วพร้อม ท่านแปลตรงศัพท์เดะเลยนะนะรู้มันทั้งตัวนี่แหละเอาอย่างเช่น รู้สึกตัวนะในการก้าวไปในการถอยกลับในการ แลในการเหลียวในการคูในการเหยียด ในการนุ่งสบงทรงจีวรอุ้มบาตรอะไรก็แล้วแต่ที่สอนพระนะฆราวาสญาติโยมก็ แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ก็รู้จะทาปากทาคิ้วอะไรอยู่ก็รู้ไปด้วยอย่างเงี้ยนะทาแป้งทาครีมอะไรอยู่ก็ให้มันรู้สึกตัวไปด้วย นะรู้สึกตัวในขณะที่กำลังกินกำลังดื่มกำลังเคี้ยวกำลังลิ้มรส นะ พูดง่ายๆคือขณะที่ทานอาหารน่ะรู้สึกตัวไปด้วยนะ ทำความรู้สึกตัวไปทำความรู้สึกตัวในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะ พูดง่ายๆคือทุกอิริยาบถนะจนกระทั่งมาสรุปสุดท้ายแล้วก็จะเห็นเอ๊ะทำไมมันซ้ำกับไอ้ตัวอิริยาบถบัพพะ ก็คือทำความรู้สึกตัวในการเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่ง อาตมาชอบใช้คำว่า เดินยืนนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะ คือจะทำอะไรอยู่ก็ให้มันทำความรู้สึกตัวไปด้วย ในหมวดอิริยาบถบัพพะท่านใช้คำว่าปชานาติคือรู้ชัดรู้ชัดนะ นะแต่พอหมวดนี้ท่านให้ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อะไรมันเกิดขึ้นก็รับรู้ตรงๆไปอย่างนั้น นะอันนี้ก็เป็นวิธีการเจริญ กายานุปัสสนาอีกอย่างหนึ่งนะ ใช่ไหมง่ายๆตรงๆซื่อๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนวุ่นวายพิสดารอะไรทั้งนั้นนะวิธีการฝึกอันนี้ในหมวดของกายนะ นะมันหมวดของกายนี่ก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ นะหรือผู้ที่ นะมีปัญญา น้อย นะ มันทำให้ง่ายต่อการที่จะรับรู้เพราะว่าอาการทางกายเนี่ยมันหยาบๆนะ นะมันไม่ได้รวดเร็วเหมือนอาการทางใจ นะมันรับรู้อาการของกายไปทีนี้ ถ้ารู้อาการของกายตรงๆบางครั้งก็ลงไปสงบก็มีบางครั้งก็เกิดปัญญาก็มีเพราะบอกแล้วว่า นะไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหนก็ล้วนแล้วแต่เป็นได้ทั้ง สมถะและวิปัสสนาคือก่อให้เกิดความสงบก็ได้ก่อให้เกิดปัญญาก็ได้ ได้ทั้งสองอย่าง นะเพราะฉะนั้นสมาธิเกิดได้แม้กระทั่งจะวิ่งอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่มันเกิดได้ทั้งนั้น อย่าคิดว่าต้องนั่งสมาธิมันจะถึงจะเกิดสมาธิไม่เกี่ยว นะทำอะไรอยู่ถ้าเรามีสติและสัมปชัญญะอยู่นะมันทำให้ ก่อให้เกิดความสงบก็ได้ก่อให้เกิดความ นะรู้เท่าทันทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆก็ได้นะก็เรียกว่าเกิดทั้งสมถะ และวิปัสสนา นะอันนี้ สามหมวดที่เราสวดกันเมื่อวานนี้นะฮะ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราศึกษาให้เข้าใจก็จะเห็นว่าโอ้มันทุกอิริยาบถเลยนะเนี่ยจะทำอะไรอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่จะทำอะไรอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่แต่มาว่าศึกษาสามหมวดนี้เข้าใจก็ เพียงพอต่อการที่เราจะฝึกตัวเองแล้วนะฮะฝึกจิตตัวเองแล้วแล้วครูบาอาจารย์สอนมากท่านก็จะสอนอยู่แค่นี้ สอนว่าเอาอย่างเช่นสอนเรื่องรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานะอย่างนี้นะ ท่านจะแนะนำเบื้องต้นอยู่แค่นี้แหละนะฮะส่วน ถ้าพอละเอียดเข้าไปอีกจนกระทั่งพอลมหายใจ มันสงบระงับดีแล้วนะมันผ่อนคลายดีแล้วเกิด นิมิตเกิดปีติเกิดอะไรขึ้นมาตามมาในภายหลังนะค่อยว่าอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยเอาอย่างนี้เลย นะจะทำอะไรอยู่ให้รู้สึกตัวต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด คูเหยียดก้มเงยอุจจาระปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรอยู่รู้สึกตัวอยู่ต่อเนื่องไปตลอดทั้งวัน นะแล้วถ้ามีเวลาก็มานั่ง คูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าดูลมหายใจเข้าออกสักหน่อยหนึ่ง นะก็จะทำให้ทั้งสมาธินะ นะทั้งสติทั้งความเพียรอะไรเงี้ยไปด้วยกันได้นะฮะ นะมีเวลานั่งดูตัวเองเงียบๆเนี่ยก็จะทำให้จิตมันสงบง่ายขึ้น นะพระนานาปานะนี่พระเจ้าสรรเสริญไว้เยอะมากนะกรรมฐานข้อนี้นะ นะไม่ต้อง ปวดตาไม่ต้องมานั่งเพ่งเทียนมานั่งมานั่งเพ่งกสิณอะไรที่ไหนทั้งนั้นไม่ต้องไปสร้างอุปกรณ์เครื่องมือให้วุ่นวายเพราะมันมีอยู่แล้ว กับร่างกายเราทุกคนเลยอานาปานะเนี่ยนะไม่มีลมหายใจก็แปลว่าตายเมื่อนั้นแค่นั้นเอง นะแล้วลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นสิ่งพิเศษนะนะ นะพิเศษตรงไหนตรงที่ว่าไม่มีใครสามารถกั้นลมหายใจจนตายได้อะนะอันนี้เป็น เป็นอัตโนมัติของร่างกายเลยนะพอกั้นลมหายใจไปถึงระดับหนึ่ง มันจะสลบนะ พอสลบปุ๊บ ร่างกายจะหายใจขึ้นมาเองอัตโนมัตินะเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้นะไม่มีใคร กลั้นลมหายใจได้จนกระทั่งขาดใจตายนะไม่มียกเว้นไปผูกคอตายนะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นลมหายใจนั้นมีอยู่กับเราตลอดเวลาเลยตั้งแต่เกิดยันตายนะมันใช้มันให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเอง นะอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน